I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now.
สวัสดีครับ รอบนี้ รอบที่ 3 ของ dungeon ที่ 3 แล้วนะครับ ก็ ดัน 105 กับ ตามล่ามอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ ดันเรื่องเล่านะครับ 70 รอบตามที่คุยไว้ เพื่อนๆน่าจะสงสัยบ้างแล้วว่าทำไมผมต้องลงแบบ 10 ชั่วโมง ผมบอกก่อนเลยนะเพื่อนทำไมต้องลง 10 ชั่วโมง จะได้เข้าใจคล้ายๆกัน คนเราต้องทำงาน ปล่อยบอทก็จะประมาณ 10 ชั่วโมงอยู่แล้วกว่าจะเลิกงานมา คนเราไปเรียน กว่าจะเลิกเรียนมาก็ประมาณ 10 ชั่วโมงได้ เพราะฉะนั้น rate ที่ผมปล่อย 10 ชั่วโมงเนี่ยเป็นเพราะเหตุผลพวกนี้แค่นั้นเองนะส่วนจำนวนรอบอ่ะ ไม่ได้สนใจหรอก แต่ว่าพอแต่ละดันนั้น 10 ชั่วโมง ล่อไปประมาณ100กว่ารอบ ดันนี้ 10 ชั่วโมง 70 รอบ เพราะว่าใช้เวลานาน เพราะนั้นการที่ผมจะลงดันอะไรอ่ะ เน้นว่าดันนั้นถ้าลงนานจะดีมาก เพราะว่าของจะได้ไม่เต็มแบบเคสที่ผ่านมา นี่รอบนี้ 81 ช่อง ถามว่าได้หรือเปล่า ไม่รู้ ดูพร้อมกันครับ โอ้โห เปิดมาหน้าแรกแหวน2วง เหลือจะเชื่อ เราต้องดูแต่หน้าแรก ไม่มีอะไรเลย หน้า2ไม่มีอะไรเลย หน้า3ก็เมื่อกี้นะครับที่แหวน2วง จะดีใจดีไหมเนี่ย ได้หมวกเลท8ด้วย แหวนวงที่3แต่มอไซค์กูอยู่ไหน รูน2อัน ได้หัว อ๋อ ได้เสื้อแอม8ด้วย มาเหอะ โอ้โห เฉย เรื่องเล่ามอไซค์ฉัน มาไหมวะเนี่ย แหวนวงที่4แต่มอไซค์ไม่มา สรุปเรื่องเล่าดันที่3กับตามล่ามอไซค์ก็ยังไม่มานะครับ สุดท้ายแล้วน่าจะเหลือดันสุดท้ายคือดัน70และดันเรื่องเล่า drop board แต่ว่ามอไซค์ก็ออกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปตามเรื่องเล่าที่ดันต่อไปอีกนะ แต่เรามาสรุปก่อนว่าเราได้กำไรหรือเปล่ากับดันนี้ ผมสำหรับดันนี้ ไม่ค่อยแน่ใจ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ได้อยู่แหละ แต่สมัยนี้มันพูดยากมากเลย ต้นทุนยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเราใช้ดาบบวก15นะครับเพื่อมาขายให้เป็น M แล้วก็ ซื้อของมาคราฟเองนะครับต้นทุนเราจะอยู่ที่ อันนี้4 เม็ดก็จะอยู่ที่ประมาณ100 gem อันนี้อันละ130ก็เท่ากับดันรอบละ220 gem นะครับเท่ากับ70รอบเราจะใช้นะครับ70รอบ คูณ 16,100 gem นะเพื่อนต้นทุนโคตรสูงเลยราคาหินเราจะขอคิดที่ราคาหิน85ก่อนนะรู้ทั้งรู้ว่าหินแดงราคาไปถึง85แต่ขอคิดไปก่อนแล้วกันเม็ดแรกเลยนะเพื่อน85ก็ได้ 7,300 เช่นเดิมครับ 7,300บวกเข้าไปนะครับเพื่อน รอบนี้ผมเตรียมตัวมาดีนะไม่พลาดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอ้าหมดแล้วเหรอ โอ้โห สงสัยจะยับ แล้วก็อีก10 เม็ด 730บวกไป730โอ้ อันนี้100 300นะครับเป็น300 เป็น450เป็น500 600 600อันนี้ขออนุญาตไม่นับก็เป็น600นะครับ600หูอ่ะหูไม่นับ100หูไม่นับ โอ้โห600เป็น700เป็น800 900 900อันนี้ได้ 2,900 รวมแล้ว900ก็เป็น 1,300 1,400 1,400โอ้พวกนี้ไม่มีราคา อะไหล่รวมๆนะครับพวกเศษอะไหล่พวกนี้พวก เข็มขัดจะได้ทั้งหมด 1,400 เจมบวกเข้าไป 1,400 เจม แล้วก็บวกหินฟ้าเซตสุดท้ายที่น่าจะมีได้ อีก672นะครับ บวกไป672โอ้โห แล้วก็สุดท้ายแล้วเพื่อน ที่เราจะสามารถคิดได้ก็น่าจะเป็นแหวนและ แหวน วงละ950จะได้ทั้งหมดอีก 3,232 บวก 3,232 นะครับ แล้วก็แหวนคิดไปแล้วใช่ไหมก็จะเหลือ รูนคิดแล้ว ก็จะเหลือสุดท้ายน่าจะเป็นอันนี้แล้วเพื่อน อันนี้เลยครับ เศษ ย่อยของแดงครับ หน้าไหนนะ 3 ล้าน 3 ล้าน 3 ล้านสำหรับผมมันมีมูลค่าประมาณแค่ ประมาณ800 gem เท่านั้นครับ3 ล้านประมาณ800 gem บวกไปอีก800 gem เท่ากับ 14,134 gem ขาดทุนครับขาดทุนไป โอ้โหต้นทุนเรา 16,000 ใช่ไหม ขาดทุนไป 2,000 gem สำหรับดัน 105อย่างที่บอกครับดัน 105 ผมไม่มั่นใจว่าลงแล้วอ่ะมันขาดทุนหรือกำไรถ้าเป็นตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆมันโอเคอยู่แต่ปัจจุบันนี้กับราคาหินแบบนี้ กับราคาของแบบนี้ 105แม่งไม่น่าฟาร์มเลยถ้าไม่มีเรื่องเล่า มอเตอร์ไซค์ drop เยอะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับดันที่3ของเรา 105 เรื่องเล่ามอเตอร์ไซค์ ตามกันต่อไปกับ ดัน 70 ดันสุดท้ายของผมที่ผมอยากจะทดสอบดูแล้วกัน ดันเรื่องเล่าบอร์ด drop นะครับ มอเตอร์ไซค์มีติดมาบ้างก็หวังว่า ตรงนั้นจะได้แล้วกัน โอเคเจอกันใน รอบต่อไปครับบ๊ายบายทุกท่านสวัสดีครับ
Still we lack, something's missing, need a track that is hitting, making racks, making millions, yeah. Racks, that's the mission, I don't waste time, no, I make time.